สำหรับคลิปนี้ครับ LINE เกมส์เศรษฐีนะครับก็อัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ตัวละครการ์เดี้ยนลูเซียนะ แล้วก็เป็นตัวอื่นด้วยนะครับวิธีการตามหานะครับ สะสมนี่ครับดอกไม้ของการ์เดี้ยนลูเซียนะครับ A บวกนะครับ2ใบนะแล้วก็กรอบของการ์เดี้ยนลูเซียนะครับ S นะครับ4ใบนะครับ ตามนี้เลยนะ ส่วนการ แลกลูกบาศก์ ก็แลกก็สะสมรองเท้าของการ์เดี้ยนลูเซียครับแล้วก็ ชุดของการ์เดี้ยนลูเซียนะ การแลกเป็นการ์ด S นะครับแบบเลือกนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มแล้วกันนะ สุ่มสักประมาณ 1,000 เพชรดูนะครับ โอเคเดี๋ยวใช้กุญแจเปิดก่อนนะ กุญแจผมเต็มนะครับเดี๋ยวเอากุญแจเปิดก่อน การ์ดไม่มาสักใบเลยนะการ์ดวัตถุดิบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเปิดเป็นเมกาแจ็คพอตดูนะ โอเครองเท้ามา1ใบ รองเท้ามา2ใบครับ ลูกบาศก์เพชร อย่างเปลืองเลยนะครับเนี่ยเมกาแจ็คพอต ได้คืนมา50เพชรครับอ่ะ ลองสุ่มทีละ10ครั้งดู ไม่ออกเลยนะครับเนี่ย ผมว่าเมกา ออกน่าจะดีกว่านะ สุ่มแบบนี้ไม่ออกเลยนะครับอ่ะ กดเมกาแล้วกันนะครับ โอเค เมกาก็เน่านะโอ้โห มีการ์ดลูเซียด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆ อย่างเน่าเลยครับ โอเค 1,000 เพชรนะครับ ได้รองเท้ามา3ใบนะ ถือว่าเรทค่อนข้างแย่นะครับส่วน ไอชุดการเดียนนี่ไม่ออกเลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสุ่มคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ